ค่ะพี่เป้ยคะล่าสุดปลุกความเซ็กซี่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกับงานถ่ายแบบ
เขาบอกว่าทวงบัลลังก์ทวง
ล่าสุด
ไอจี
ทวงบัลลังก์เลย
บัลลังก์
ความแซ่บอะแม่
Sexy Star
เออเซต
ยังไงคะ
ไอจีเราอะ
ล่าสุดเซตล่าสุด
คือลงเยอะมาก <laughs> เลยไม่รู้ว่าอันไหน
โอ้ถ่ายกับ
เซตล่าสุด
ถ่ายกับ
กับ
ผู้ชาย
ผู้ชายอะค่ะ
นายแบบผู้ชาย
กับนาย
อ๋อ
ที่ใส่ชุดชั้นใน
แบบ
อ๋อกับน้องฝรั่งน้อย
อะค่ะ
ใช่ลูกฝรั่ง
ไม่
ยังไงคะ
เนาะ
น้อยนะคะ
เป้ยคิดว่าทุกคนน่าจะ happy แล้วก็ชื่นชอบแล้วก็ขยายรูปกันใช่ไหมคะ
เออ ไปหามาจากไหน
ซูมกันใหญ่เลยใช่ไหมคะ
อืม
ต้องยกเครดิตให้พี่ตุ๊นะคะพี่ตุ๊เซอร์ลาวนะคะเพราะว่าพี่ตุ๊ได้เชิญชวนมาให้ร่วมทำงานด้วยในการถ่ายแบบในการโปรโมทโรงแรมแล้วก็โปรโมทเพจของเซอร์ลาวค่ะ
ค่ะ
ก็มีนายแบบมาร่วมด้วยค่ะ
ก็คือจะกลับมาทวงเลย
เอาจริงๆนี่เป้ยแบบประหม่ามากเลยนะ <laughs> ถ้าเห็นจากในรูปคือเป้ยค่อนข้างจะระวังตัวแล้วก็ ค่อยๆมากๆเลยค่ะไม่กระโตกกระตาก
ไม่ พี่
อันนี้
มาก
ไปว่าเราได้อีกไหม
คอนเซ็ปต์
คือจริงถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะได้อีก
ตอนนี้เบรก
พอ
<laughs> นี่
เหรอ
คอนเซ็ปต์
ค่อนข้างจะระมัดระวังมากๆเลยนะคะที่เห็นนะคะ
ห่างหายจากตรงนี้มานานหรือยังนะคะ
พอ คอนเซ็ปต์ที่จะถ่ายอะค่ะเรามีการตกลงกันก่อนไหมว่ามันจะออกมาแบบนี้
อะไรนะ มีค่ะทราบจากพี่ตู้อยู่แล้วค่ะแล้วก็โอเคค่ะไม่ได้แบบ
ค่ะ
รู้สึกว่า เป้ยมองว่าเป็นงานอีกอย่างหนึ่งอะค่ะซึ่ง เราก็มีการขออนุญาต <laughs> ขออนุญาตกับคุณโปรดเรียบร้อยแล้วว่า
โอ้ ต้อง
<laughs> คุณโปรด
อนุมัติ
อนุมัติ
จากลูกชายก่อน
ก่อนที่จะถ่ายมีการคุยกันเรียบร้อยแล้วอะค่ะว่าโอเคหรือเปล่าถ้าแม่จะถ่ายแบบ
อ่าฮะ
แล้วคุณโปรดว่า
นี้อะไรอย่างนี้
คุณโปรดว่าไง
ยังไง
คุณโปรดโอเคค่ะ
อืม
คุณโปรดโอเคค่ะ
คุณโปรดรู้ใช่ไหมว่าเราจะ
ถ่ายประมาณไหน
แม่จะแบบเซ็กซี่ขนาดนี้
อืม
รู้ค่ะรู้ค่ะรู้มีการเปิดรูปนายแบบให้เขาดูด้วยค่ะ
อ๋อ
ที่ประมาทนี่คือเพราะว่าต้องผ่านด่านผู้ชายก่อนหรือว่าเพราะอะไร
ไม่เพราะว่าขออนุญาตเรียบร้อยแล้วได้รับการอนุมัติทุกอย่างก็คือฟรีค่ะเพียงแต่ว่าในการโพสท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เออ
ก็อยากให้ดูแบบมันเป็นงานอันหนึ่ง
อืม
เท่านั้นเองแต่ว่าดีใจมากๆเลยนะคะที่ทุกคน happy แล้วก็ซูมรูปแล้วก็ save รูปแล้วก็แชร์ต่อกันเยอะมากเลยค่ะเป้ยดีใจที่ทุกคนมีความสุขนะ
อ่า <laughs>
อันนี้ในรอบกี่ปีอะคะเป้ย
คะ ยังไงนะคะ
ในรอบกี่ปีพี่เป้ยที่
ในรอบกี่ปีที่ถ่ายแบบนี้
ถ่ายแบบเซ็กซี่
ก็ 10กว่าปีเกือบ20ปีนะที่เป้ยคือเป้ยเคยถ่ายแบบกับฝรั่งอยู่แล้วหรือว่าเคยถ่ายแบบกับผู้ชายคนอื่นท่านนั้นอื่นในแบบท่านอื่นอยู่แล้วอะค่ะแต่อันนี้ก็คือเหมือนกับว่ากลับมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งก็
ค่ะ
ประมาณนิดนึงเฮ้ยจะโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมพอพี่ตุ๊ถ่ายอะพี่ตุ๊สุดยอดอยู่แล้วอะค่ะเก่งอยู่แล้ว
อ่า แล้วทำ แล้วตอนถ่ายทำยังไงให้ตัวเองลดความประหม่าลง
คือเราประเภทสั่นสู้อะค่ะ
<laughs> หรอ หรอพี่เป้ย ยิ่งสั่นยิ่งแบบ
ยิ่งสู้เลย
โอ้
<laughs> แล้วน้องก็ตาแบบว่าตาสู้มากมันก็เลยสู้กลับ
เออ จะมีอะไรอย่างนี้อีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะให้พี่ตุ๊กคนเดียวค่ะ
เอา ค่ะ
พิเศษสำหรับพี่ตุ๊กคนเดียวเท่านั้น
คือตัดปิดเลย
คือไม่คงไม่มีแล้วอะค่ะคิดว่า
อืม
มา คือก็คงไม่ได้ถ่ายอะไรประมาณนี้บ่อยๆอยู่แล้วอะค่ะคิดว่าถ้าถ่ายบ่อยๆมันก็อุ๊ยไม่ใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้คือให้พี่ตู้เป็นคนเดียวพิเศษเลย
เออ
รูปที่ปล่อยออกมานี่หมดหรือยัง
feedback
อะไรนะคะ
รูปที่ปล่อยออกมาหมดหรือยัง
ที่ปล่อยมาเนี่ยหมดหรือยังมีอีกไหม
จริงๆมีกักไว้เยอะมากเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> ก็เก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้ดูเอง
โอ๊ย
ไอ้ที่เก็บไว้นี่ที่เก็บไว้
เฮ้ย
ค่ะ เด็ดสิคะ
เดี๋ยว แม่จะไม่คิดมาปล่อยออกมาเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเก็บไว้ดูเองคนเดียวดีกว่า ถ้าตอนนี้ทุกคนก็ happy แล้วใช่ไหม
ไม่แล้วน้องๆลูกๆอ่ะได้เห็นผลงานคุณแม่หรือยัง
ได้เห็นแล้วค่ะได้เห็นเรียบร้อยแล้วค่ะเขาก็
ทั้งสองคน
เขาชมไหมเขาชมไหม
โอเคเพราะว่าเอาจริงภาพมันเป็นภาพที่สวยงามไม่ได้ดูแบบว่าหวือหวาหรือว่าดูส่อไปทางนั้นมากแล้วด้วยท่าทางการโพสอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะทุกอย่างดูโดยองค์รวมคือโอเคมาก
ค่ะ เขาชมคุณแม่ไหมสวยอย่างเงี้ย
คอมเมนต์ยังไงบ้าง
ๆคือตัวพี่โปรดไม่ได้ชมแต่ว่าเขาโอเคเขาก็ยิ้มแล้วก็ขำๆแต่ปารินนี่คือชมมากแล้วก็อยากให้ใส่วิกผมไปส่งเขาที่โรงเรียน
อ่า <laughs> จริงเหรอ
แม่ใส่วิกผมนี้ไปส่งเขาที่โรงเรียนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือมี request มาจากลูกสาว่
ใช ขอชอบมากปรินปลื้มมาก
เบาๆอ่ะพูดถึงน้องปารินล่าสุดก็มีภาพครอบครัวเนาะวันเกิดปาริน
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะเพิ่งวันเกิดน้อง6 ขวบ
มากันพร้อมหน้าพร้อมตา
พร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
เออ moment เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็ดีนะคะ happy ดีค่ะคือจริงๆเราจัดวันเกิดกันที่บ้านรอบนึงแล้วก็คุณป๊อปก็มาร่วมด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีแบบเออมี
moment น่ารักคือคนหลายคนก็ชมนะกับ
moment
moment นี้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันโอเคมากๆและลงตัวมากๆแล้วเด็กๆก็มีความสุขค่ะ
กับคุณป๊อปกับ เออ
จริงๆมีคุยกันไหม
stable ไหมกับเรื่องแบบว่าพอได้มาเจอคุณป๊อปอะไรอย่างงี้เวลาแบบมาเจอกันมันดูเพราะคลิปที่แม่ถ่ายมันดูโปกฮาดีแม่ แบบ
ยังไงคะเช่น
แซะกันแบบแซวกันบ้างแซะกันบ้างเออ
อ๋อแซวกันบ้างลิเวอร์พูลแมนยูอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่
ก็คือเป้ยว่าบรรยากาศในบ้านคือสิ่งสำคัญเพราะว่าคือลูกเราอยู่ด้วยอ่ะเป้ยว่าสิ่งที่เราจะต้องนึกนะตอนนี้นึกถึงตอนนี้ก็คือความรู้สึกของลูกอะค่ะ
เออ
อะไรที่ทำให้ลูกมีความสุขได้แล้วก็เลือกที่จะทำอย่างนั้นอันนี้ไม่ใช่แค่เป้ยนะคะรวมถึงคุณป๊อปด้วย
อ่า
อ่าฮะ
จริงๆตั้งใจอันนี้เป็นความตั้งใจของเราหรือเปล่าว่าอาจจะมีการเจอกันบ่อยๆอะไรแบบเนี้ย
ซึ่ง คือเรามีการคุยตกลงกันอยู่แล้วค่ะแต่ว่าจะสะดวกอีกหรือเปล่าหรือว่าสะดวกวันไหนเราก็จะมาคุยกันอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็เวลาเจอกันก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมแม่
สนิทใจใช่ไหมเวลาเจอกันอ่ะ
เอาเราค่อยไปหยิกกันหลังบ้านค่ะ
โอ้ มัน
<laughs> เวลาออกสื่อแล้วก็ยิ้มให้กันล้อเล่นล้อเล่น
มันก็จะอย่างนี้ อ๋อ
ล้อเล่น ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นคือ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ทุกวันนี้โอเคมากๆเลยค่ะ
โอ้แล้วตอน
แต่ว่าอย่างสุดสัปดาห์อะไรแบบนี้ก็ต้องมีไปช้อปปิ้งเดินห้างพร้อมกันครอบครัวไหมอ่ะ
เคยมีค่ะก่อนหน้านี้ประมาณ2 เดือนที่แล้วมีไปเดินห้างพร้อมกันบ้างค่ะก็ไปซื้อของให้ลูกก็เลยไปพร้อมกันคือนานๆจะเป็นสักครั้งอะค่ะเดี๋ยว ก็จะมีทริปไปต่างประเทศด้วยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องงงนะคะ
เออเพราะเราก็ยังทำหน้าที่เหมือนกัน
แสดงว่าทุกวัน
ก็คือเป็นหน้าที่ทำตามหน้าที่ปกติของการเป็นพ่อแม่ที่ดีของเด็กๆค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ แสดงว่าไม่ลำบากใจใช่ไหมในการเจอกันทุกครั้งเป้ย กับคุณป๊อป
เมื่อก่อนเคยคิดว่า ไม่น่าจะทำได้ เพราะว่าเคยเห็นนักแสดงท่านอื่นดาราท่านอื่นทำก็ในใจก็คิดว่า ตัวเองไม่น่าจะทำได้แน่ๆแต่พอมันถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะ อยู่ๆก็ทำได้เฉยเลยอ่ะ
เออ
เรียกว่าเรา support
ภูมิใจไหม
เอองงไหม
ความรู้สึก
ดีใจไหมพอได้
ดีใจค่ะแล้วรู้สึกแบบ
ดีใจกับตัวเองไหมเออ
มันดีจังมันดีจังแล้วก็ทุกวันนี้เป็นกลายเป็นว่าอยากจะคุยอะไรก็คุยได้หมดเลยแล้วก็อยากจะพูดอะไรอยากจะขออะไรอย่างเงี้ยก็มันดีจังมันคุยกันง่ายขึ้นค่ะ
กลายเป็นว่าเราสบายใจขึ้นเหรอคะ
สบายใจขึ้นค่ะแล้วคือจริงๆคือ มันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ไม่ได้เลยถ้าเกิดคุณป๊อปไม่ให้ความร่วมมือกับเราด้วยอะเนาะ
อืม
ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยอะค่ะ
ยังมีการแซวๆกันมีเรื่องภาพแซบอะค่ะพี่ป๊อปรู้ไหมคะเรื่องนี้ภาพ
เซ็กซี่เซ็กซี่ ป๊อปเขาแซวเรื่องนี้บ้างไหม
อ๋อพอดีเขาไปต่างประเทศพอดี
ยังไม่เห็นเหรอ
ไม่ต้องเห็นหรอก
เออ
คนเขาก็แซวว่าพี่เป้ยยิ่งโสดยิ่งแซบอันนี้เห็นด้วยไหมคะแม่
ยังไงนะ
ยิ่งโสดยิ่งแซ่บยิ่งโสดยิ่งเซ็กซี่อะไรแบบเนี้ย
ยิ่งโสดยิ่งแซบเออยิ่งเซ็กซี่อะไร
ซี่
เป้ย
อย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้น
เอาจริงๆเวลาเป้ยไปทะเลเป้ยก็ถ่ายชุดว่ายน้ำหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ
อืม
ไอ้ที่เป้ยถ่ายกับนายแบบเนี้ยเป้ยว่าก็เป็นชุดที่ปกปิดด้วยซ้ำ
อืม
ถามว่ายิ่งโสดยิ่งแซ่บไหมเป้ยว่าไม่เกี่ยวอะค่ะมันแซ่บอยู่ในตัวอยู่แล้ว
อืม เอา
มันอยู่ในเลือดมันอยู่ในเลือดของเรา
มันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว
เออแต่ว่า
แค่ปลุกขึ้นเมื่อไหร่
ความแซ่บอะมันก็แบบเป็นภัยนะแม่มีอยู่ๆ
มีคนส่งอะไรแบบ
มีคนส่งอะไร
อะไรอย่างงี้มาหรือ
ว่าอะไรมาไหม
มาแบบคบกับพี่เป้ยถ่ายรูปคู่กันแล้วไปโพสต์ใดๆอะไรอย่างเงี้ย
เปล่า
อันไหน
แม่ มันมีโพสต์หนึ่งของผู้ชายคนหนึ่งใช่
ในไอจีที่แท็กมาหาเป้ยใช่ป่ะ
เขียนว่าดินเนอร์แล้วก็แบบ
อ๋อ อุ้ยขอเล่าหน่อยได้ป่ะ
อันนั้นคือยังไงคะ
ได้ไหมแม่
เออ มันยังไงแม่
อันนี้คือเป็นเพื่อนของเพื่อนเลย
เออ
เป็นเพื่อนของเพื่อนที่แบบ ชวนไปทานข้าวด้วยกันแต่ว่าตอนเขาลงรูปเขาก็ลงเป็นแค่2คนนะคะแต่ว่าจริงๆคือไม่มีอะไรเลย
เออ เออ
มีเพื่อนๆไปทานกันเยอะค่ะไม่ได้ไปด้วยกัน2คนค่ะ
เออ
ก็เลยอาจจะเกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคือไม่มีนะคะณตอนนี้ไม่มีใครเป็นพิเศษ
กลัวไหมว่าเขาจะไปแบบว่าเฮ้ยเราคบกับเป้ยอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ให้คนเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาต ขอใช้พื้นที่สื่อเลยนะคะว่าไม่ใช่นะคะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่คนนั้นค่ะ
โอ้ อืม เพราะเราก็ระวังตัวค่อน
เราค่อนข้างจะระวังตัวอยู่แล้วค่ะเวลาทำอะไรยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบมันอยู่ในช่วงที่ ค่อนข้างจะมีความละเอียดอ่อนทางด้านจิตใจของลูกอะไรที่ส่งผลแบบนี้เป้ยก็จะเลือกที่จะไม่ทำอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่เกี่ยวกับว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนเป้ยก็จะเลือกที่จะไม่ไปทานแล้วก็ไม่คิดว่าจะต้องไปทานข้าวกับผู้ชาย
เออ
คนไหนนะตอนนี้ค่ะไม่ใช่ช่วงนี้ค่ะ
เออโสด100%
ทำไมต้องบอกว่าโสด 100% เป็นการมัดมือชกของเราอะ
เอา อ๋อไม่ปล่อยจอยเหรออย่าปล่อยจอย
ตอนนี้ประมาณ 50% เหรอคะ
ไม่เอาเป็นว่าตอนนี้เป้ยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ระมัดระวังที่สุดอะไรที่จะส่งผลที่มันไม่ดีต่อลูกเป้ยก็จะเลือกที่จะไม่ทำค่ะ
อ่า เอาที่สบายใจตรงนี้เนาะ
อันไหนที่มีความสุขแล้วก็ทำบ้าง
ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ก็สวยอย่างนี้แหละ โอเค
นะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่เป้ยค่ะ